ตุนมากะพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากะพอยต์ได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม ugphone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบบาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่หนึ่งเท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผม
ที่ใบบ้านแหละกูที่กูใจที่ที่มีในบ้านอ่ะ
เออคือยังไงมันกันได้แค่สาม
ฟาร์ม base level ยังไงให้ไว
ใช่ใช่ใช่
จะต้อง
อ๋อผมตีทีเดียวตายอยู่แล้วครับ
ตรงทีมอื่นโดยเฉพาะกิวกิวกิวที่มีบ้านอ่ะกิวที่ใบบ้าน
ผมก็จะตีขนาดใหญ่เสมอครับ
อย่างนี้แล้วก็ไปตีคนอื่นก็ง่าย
หวัดดีคุณเบียร์ครับหวัดดีทุกคนเอ่อขอโทษทุกคนที่ไม่ได้หวัดดีทุกคนฮะวันนี้
ตีคนอื่นง่ายแล้วตีของเขาหลุด
มันค่อนข้างวุ่นวายมันค่อนข้างแบบว่าอีลุงตุงนางฮะ
ไม่ได้ไง
เรื่องของถ้า
ส่ง
เดี๋ยวผมค่อยๆไปทีละ step
ไม่น่าไม่ได้หรอก
เล่นผ่านโปรแกรมอะไร แอล ดี ฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้ทางเข้าสองสามทางด้วยอย่างที่บุ๊กบอก
ใช่ฝ่ายบุกมันเข้ามาเยอะ
มึงเข้าแบ่งกันครึ่งครึ่งอ่ะประตูละที่เหตุสิบกว่าคนที่หาย วิ่งเข้ามาก็หลุดแล้ว
เออ กูงงใช่ไหม จี เอ็ม มึงจะปรับแบบสุดเกิน
เห็นทีมกันสิบห้าทีกันได้แล้วก็ไปนัวทีนี้สิบห้าทีกันจะได้หรือเปล่าทีนี้
ก่อนจากการน่ะนีโอแคลมายัง
ขอเก้าแล้วใจเย็น
งั้นกูไม่เล่นสายบิดแล้วกู
ไปปัดเลยไปหวดคน
พี่โสดไหมครับขอบคุณคุณแม็กชนพันธนพล นี่นี่แทบจะเป็นการส่งดาวในรอบไม่รู้กี่วันของกูเลยเนี่ยไอ้สัตว์ เป็นช่องการกุศลฮะ ไม่ค่อยมีใครส่งดาวเท่าไหร่ พอแล้วนะพอแล้วนะ โอเคเป็นไงล่ะ คุณธีระพงศ์ครับ หนึ่งพันดาวเป็นไงล่ะมึงไปด้อยค่าไง ไอ้บุ๊กมึงไปด้อยค่าวัคซีนซีโนแวคไง ขอบคุณคุณธนพงศ์ครับ หนึ่งพันดาวครับออกแล้วนะจ๊ะทุกคน
พันดาวกูไม่ให้หรอกก็กูให้กูให้หมื่นดาว
เฮ้ย ไปต่อ
ไอ้เรื่องตีบวกเนี่ยเดี๋ยวไว้ก่อนนะตอนนี้แบบวุ่นวายมากเดี๋ยวขอไปทีละ step ก่อน
โอ้ยเห็นสามพันเลยว่าหมื่นดาวกูกูพูดไปงั้นแหละ
ผมมีอีรูเท่าไหร่แล้ววะขอดูก่อนนะ มีอีรูอยู่โอ้ยห้าร้อยกว่าก้อนแล้ววะ มิโนรุบอกคลิ ตันถึงร้อยสี่สิบจริงป่ะครับ
มีดอทใช่ไหมเดี๋ยวกูเอาในมือถือ
อืม ไม่น่าตันนะนะ เฮียบอยอยู่วะ ผมจำได้ว่าตอนที่เฮียบอย
ไปเลยดิก่อนนอน
ผมจำได้ว่าตอนที่เฮียบอยใส่ ต้มหูฮะต้มหูกบอ่ะ คีคี final คีเฮียบอยทะลุไปร้อยเจ็ดสิบนะ
ตัวมึง
ตอนนั้นเธอ อืม อันหนึ่งนะอ่ะลองดูก็รู้อ่ะ อ่ะยัดเข้าไป ร้อยสามสิบเก้า
ถ้าเป็นอย่างนี้นะมึงเดือนหน้ามึงกูพามึงไปเข้าวัด แม็กไอ้มันอ่ะ
ทำไมอะ
เออมึงต้องไปแล้วล่ะ
ขอบคุณคุณนัทดนัยครับสองร้อยห้าสิบดวงครับ
เดี๋ยวกูไป มึงต้องไปแล้วล่ะ กูพาเข้าวัด
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้เกินร้อยสี่สิบนะแป๊บหนึ่ง
นี่ไว้ไง
มันเป้ามัน
อยากรู้อะไรก็
เยอะได้ไงคูณสองคูณสาม
ก็ลองแค่นั้นแหละ
ผมไม่ได้ดูเลยอ่ะ หลังๆเดี๋ยวนี้
ไม่กูได้ดูเลยแต่กูไม่รู้อยู่ดีมาจากไหนไม่รู้เหมือนกันนะ เดิน
กูเพิ่งเห็น
ผลจากทริปเมืองกาญไอ้แบงค์ว่ะ
วังเข้าวัดเนี่ย ไปการไงไงไปการ
รายการเดินขึ้นเดินขึ้น
นี่ร้อยหกหกแล้วเนี่ย เห็นไหม
เออเหนื่อยด้วยเดินขึ้นเหนื่อยชิบ
เนี่ย
ไอ้ดิไม่มีอะไรทำแล้วว่างไอ้เหี้ย
หายกูบอกก่อน
นี่เห็นไหมเกินแล้วนี่ร้อยหกหกแล้วนี่นี่ขนาดผมยังไม่ได้ใส่ไอ้นั่นนะ
แค่นี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวขายแล้วสามแสนห้า
มันเกินได้ผมว่ามันผมว่ามันไม่น่าจะมีตันนะครับ
จริงๆไปขายได้เลย
เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำให้ตัน
เขาบอก
คือตันไปก็เท่านั้นมันไม่ได้
นะ
มันไม่ได้ส่งผลอะไรในด้าน
เย้
ในด้านที่มันโกงกับกับผู้เล่นนะฮะ
เล่นคนเดียวไม่หนุนต้องมีทีมมันต้องเอาไปทั้งทีมเอาไปให้หมดเลยบอกห้าคน ครบ
อาชีพไหนบิวง่ายๆสไน คิดยังไงกับการปรับเลเวลบอสกับโลก
เฮ้ยแต่ละคน
เฉยๆครับ
ใส่เอสติดตัว
เฉยๆก็
แอดเต็มกล้าจะหายาก
ก็ถ้ามันดีกับผู้เล่นคนอื่น ถ้ามันดีกับผู้เล่นส่วนใหญ่และทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยมีอารมณ์ที่จะอยู่เล่นกับเกมนี้นานขึ้น ผมก็ยินดีด้วยครับ คือผมมันไม่ได้ซีเรียสอะไรกับบอสมาก พูดกันตรงๆก็คือผมไม่ได้ซีเรียสอะไรกับบอสมากเพราะว่าผมล่าก็ล่าก็ล่าไม่ล่าก็ไม่ล่าเพราะว่าผม ซื้อซื้อซื้อได้คือพูดแล้วมันดูหน้าหมันไส้ไงไอ้สัตว์ คือกูไม่ได้อะไรกับบอสเพราะว่ากูอยากได้อะไรกูก็ ใช้เงินจริงซื้อเข้าใจ แต่ถ้าเขาจะเปลี่ยนบอสแล้วมันทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่เขามีความสุขผมก็ยินดีด้วยครับ
เออขี้เกียจที่ แม่บ่นเหลือเกิน
ยังพีซีไม่ใช่เหรอสรุปซื้อตู้เย็นให้แม่แล้วเหรอ
ไม่ เออกูสั่งมาแล้วแม่ไม่รู้เลยกูกัดเซอร์ไพรส์ซะหน่อย
ไม่แบงค์
แบงค์เล่นไอดีตัวเองอยู่เหรอ
เออ
เออ
มึงจะเล่นอยู่อ่ะ
คือกูกูพูดแล้วมันดูแบบ
ไม่ไม่ไม่
เฮียกระดากปาก
เข้ามาเดี๋ยวมึงหามีไอดีไหมล่ะเข้ามาเดี๋ยวไอดีในนี้หน่อยอ่ะ
นี่
ไอดีกูไอดีกูไม่ได้หรอกไอดี
แต่จริงๆเลเวลหกห้ามันน้อยมากนะบอกก่อนมันน้อยมากๆเลยอะ
เออเข้ามาไอดีอะไรก็ได้
แบบ
ไง
หกห้านี่คือกูตบ
แต่ชอบมาชอบมาเออมา
ยี่สิบวินี่ลงไปกองแล้วนะ
แรงเหรอหรือไม่แรง
แรงดิ
เล่นยังไงไงก็ได้วิธีเนี้ย
ถ้าแรงกูไม่มีแรงแรงกูเอนเจนหมดแล้ว
ถ้าเล่นไม่แรงก็ได้ไม่เป็นไร ไม่แรงก็ได้
แล้วแอดมีดเบิลควรใส่ของยังไงครับดูในคลิปบอกข้าม
แรงเหรอวะเกมสิบสี่
อิโนล่าไงมึงไป
ไปก่อน
เออเดือดจริง
ขอมาดิ
อะไร
สายมีดเบิลเนี่ยที่ผมข้ามมันไม่ใช่เพราะว่าผมไม่รู้นะแต่คือ
เฮ้ย อธิบายแล้วแขว
อ๋อดีวายแล้วเหรอ
เอาแม็กอีซีไป
ผมไม่อยากจะพูดสิ่งที่ผมคิดในใจ
ไม่อยากเจอโหดเกิน
ดีเบสไงดีเอาไปไม่
อันนี้คือเรามีกี่คน
แค่นั้นแหละ
ถามไง
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าสายมีดเบิ้ลเนี่ยมันขัดขัดเกินเกินในเรื่องของ
ปอไหม
status ที่ผมเคยบอกไปในครั้งที่แล้วก็คือ มีดอะ อาชีพอื่นเนี่ย
ไปเอา โอ ดี บี แป๊บนึง
ส่วน
อ่า
เอาไอดีมึงก็ได้
อาวุธเนี่ย มันจะมีอยู่แค่ สองสาม อย่างหนึ่ง
อาจจะ
Attack บวก Pen สอง Attack บวกตีไว แต่ แอดมีดอะมันดันเป็น Attack กับ Haste เว้ย
นาซาถึงกระทน
ดังนั้นเนี่ย
นี้คนเล่นดนตรี
ถ้าเรา คนที่เล่นสายมีดเบิ้ลอะ
ประกอบเกมมันเข้ากัน
มีดเนี่ยคือสายตีใช่ปะ
เออ
สายตีเนี่ยไม่ต้องการค่าลดล่าอยู่แล้วถูกต้องไหม
ไม่ไหวเลย
ฉะนั้นค่าลดล่ามันคือส่วนเกิน
แบงค์มา
ทีนี้
พร้อม
พอเราไม่มี Haste
สู้เพราะ
เอ้ยพอเราไม่มีเจาะเกราะหรือไม่มี
อ่าเกมเหรอ
เอส พี ดี ที่มันมาจากส่วนอาวุธ
เกอร์ทัวร์นาเมนต์
มึงอยากมาชวนไอ้สัตว์
กูซื้อเครื่องดูดฝุ่นละ
เราก็เลยต้อง
เฮ้ย
เราก็เลยต้องไปหาค่า
เหี้ย
Haste
จอด
ทำไม
เอ้ย
ไว้ซื้อให้ให้แฟนเฉยๆโน้ตบุ๊กนั่นเฉยๆเอาไว้
ต้องเขียนว่าส่ง
ก็ชาแนลมีจริงๆ
แค่ไม่ได้เล่นเกม เพราะแฟนกูบอก
แล้วเมียกูก็เอาบัตรเครดิตกู
เวลาประชุมประตูวันหยุดอะไรอย่างงี้แม่ง
ลำบากเหรอ
ต้องถือต้องถือถือนั่นไอ้สัตว์แล้วแต่ก็ไม่มี
ไปส่งดาวให้กูขอบคุณมากครับ
ไม่กูก่อนประชุมตั้งแต่ตั้งแต่
อ้าวแล้ว
รู้ดิมันเด้งอ่ะ
เฮ้ยมีคนสมทบชาแนลว่ะเบนซ์
เขาไม่มีคอมให้
อ่านนี้มันตัดจากอะไร
ทัศนบดินทร์
ใช้มือถือตัวเอง
เฮียเบนซ์
และโน้ตบุ๊ก
ประชุมที่บ้านนะ
สมทบชาแนลตัวเองไอ้สัส
กูก็เออเดี๋ยวหาซื้อโน้ตบุ๊กให้ละกัน
อะไรวะ
แต่ตู้เย็นมาไอ้สัตว์
ของบริษัทไม่เอ๊ะบริษัทไม่มีให้เหรอ
ไม่ให้
นี่แหละคือเหตุผลที่
งกไอ้สัตว์บริษัทให้ที่อะไรล่ะ
ผมพยายามพูดถึงเรื่องแอดมีด
เว้ย งกจัดกูบอกก่อนงกจัด
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คือพอพูดอ่ะคือพอผมพูดอย่างเงี้ยมันจะดูไป
แต่งแม่ง
เด็ก
กระทบกับคนอื่นที่เล่นแอดมีดเบิ้ลเหมือนกันไงผมไม่อยากให้
นิดหน่อย
คำพูดของผมอ่ะมัน
มันก็เอานั่นดิไม่ได้หรอกมัน
มันไปทำร้ายสิ่งที่เขา
มันเป็นค่าใช้จ่ายเขาไม่คิดที่หรอก
คิดอยู่อ่ะ ผมว่ามันค่อนข้างเป็นคำพูดที่ตัดสินมากเกินไปสมมติบอกว่าเฮ้ยแอดมีดแอดมีดเบิ้ลอ่ะมันอ่อนนะคุณเพราะว่าคุณหาเอส
โน้ตบุ๊กมันไม่ค่อยลดกูรู้แล้ว
พี ดี กับคุณหาเจาะเกาะไม่ได้เพราะว่ามีดอ่ะแม่งเสือกไปมีค่า
มันไม่ลดหรอก
haste
แต่ได้ตู้เย็นตู้เย็นลด
ดังนั้นนะถ้าคุณอยากจะเก่งอ่ะคุณต้องเปลี่ยนทลิสเป็นทลิส
แม่
เอส พี ดี เหมือนโจเนะซึ่งทำถูกแล้วถ้าเล่นสายมีดแต่
ตู้เย็น กูซื้อมาไม่ใจไม่รู้เลย
ต่อให้พอคุณเปลี่ยนเอส พีดีแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะขาดอีกก็คือเจาะเกราะ
ไหนไหน
เออ
ทำให้คุณต้องไม่นั่งหาเจาะเกราะจากค่าอื่นเช่นคุณก็ต้องไปใส่ประดับ
เออ เลขขอเลขดีหน่อย
ครับ
บูหรือไม่ก็คุณก็ต้องไป
ไหน
อ่ากูมีคนหนึ่งอะน่าจะเล่น
ออฟสเตนแล้วไปใส่การ์ดโอซิลิสพอคุณใส่การ์ดโอซิลิสคาร์ด
ตู้เย็น
พอคุณใส่การ์ดโอซิลิส
กูเลขดีไหม
ไฟนอลพีเพนคุณก็ขาดอีกเพราะว่าคุณไปใส่การ์ดโอซิลิสทั้งตัว
อ่าเลขดี
มันเพิ่มการ
ทางซ้ายอะ
ค่าเจาะจริง
เออ
ไอ้ซ้าย
แต่
ส่งลิงก์ในดิ
อะอยู่
ไฟนอลพีเพนก็หายไปอีก
เออ
ไหนอะ
เห็นไหม มันผูกกันเป็น
เออกูหาอะไร
มันผูกกันเป็น loop อะผมก็เลยไม่อยากจะพูดไม่ใช่ว่าผมไม่รู้นะแต่ผมไม่อยากจะพูดมากกว่า
มีคนนึงอะ เอาวะ
เอาไปเถอะเอาให้ครบครบก็ได้มันสี่เล่นไม่ได้
ต้องมีอยู่แล้วเพราะมันมีสี่
อ๋อคือตอนนี้มีสี่
คือผมพูดไปมันทำร้ายจิตใจเว้ย
รวมมึงอะสี่มึงต้องหาเพิ่ม
ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่เล่นแอดมี่เนี่ยผมว่าเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเขาอะ
อิโนล่า อิโนล่า
ติดติดขัดขัดแต่
กล้าเล่นอ่ะมันกล้าเล่นกูเฉย
คือผมไม่อยากจะย้ำ จุดนั้นเข้าไปอีกไง
เขา เขาให้กูมาเร็ว
เออผมผมเกรงใจพวกคุณน่ะ
เฮ้ย
เขาถามมึงอยู่
ๆยังไงตัว
คือแอดมี่มันไม่ใช่ snipe เจาะนะเว้ยที่เปลี่ยนของแล้วจบแอดมี่เนี่ยมัน
ว่าเอ้าไม่เจอพวกมันเหรอ กูบอกว่าพวกมันก็รอมึงอยู่แหละเมื่อไหร่จะกลับไปเล่น
คุณเปลี่ยนจากคุณเปลี่ยนได้แค่จากที่คุณตี
ตามมันขอเบ้าเลย
ถ้าคุณอยากเก่งคือคุณเปลี่ยนได้แค่คุณ
เรื่องสำคัญ
เท่นะ
คุณเลิกตีอ่ะคุณไปใช้ใช้
ว่ะ
skill อย่างเดียวซึ่งมัน
ลาย
มันผิดเจตจำนงของคนอยากที่จะเล่นแอดมีดเบิลอ่ะ
น้ำตาจะไหลเลขไอดี เลขไอดีมึงวิ่งที่ประตูเนี่ย
ทำเลย
เออคุณก็เลิกเปลี่ยนจากมีดเบิลไปเป็น
ไอ้ของกูอ่ะ
skill สิครับ
ของใครก็ได
ก็กูอยากจะตี้ให้มันเบิ้ลนะไอ้สัตว์
มีแต่ของเขาสี่บักหาม
อ๋อของเขา
เข้าใจปะ
เอ้ย
สิดูยังไงอ่ะไอ้สัตว์เอ้ยดูไง
ผมก็เลยไม่พูดไง
ของกูห้าศูนย์ศูนย์
ไอ้แบงค์โอ้กูนึกว่ามึงเอาวันอื่นนะนี่
อยากให้อธิบายแอดมี่ skill ครับว่าของ
เอาอันอื่นคือ
end game แบบไหน
แบบนี้ไงตู้เย็น
แอดมี่ skill เหมือน
อ๋อไม่ดีเหรอก็แบบ แบบบ้านใน
ทำของเหมือน Knight เจาะเลยครับ
กูเปิดมา
เออแค่นี้
ทำของเหมือน Knight
กูไม่รู้
พอแล้ว
เจาะ
ว่าประตูไหนเป็นประตูไหนไอ้สัส
ทุกประการ
มึงก็ซื้ออันที่มันมีที่มันแบบ
แค่นี้พอแล้ว
built-in ทำสองชั้นไปเลยข้างบนก็
อันเก่า
แล้วมึง
เปิดได้
กู
คุยอะไรกันเนี่ย Discord อันนึง
แค่นั้นเอง
ข้าง
สิบ
นะขอเบา
ล่างก็เปิด
เจ็ดคิว
เสียงมัน
ได้
เองอันนี้สิบสามคิวก็น่าจะใหญ่
ก็คือมึงขนาดเท่าเดิมประตูบน
แค่นี้แหละเออใช่ใช่
แล้วบัตรสตาร์บัคคือ
อืม
ของแถมไม่ได้ซื้อ
แอดมี่ skill เนี่ยก็คือ
ซื้อตู้เย็นแถม
end game เนี่ยก็คือใส่แบบนี้นั่นแหละ
เยี่ยแบงค์
แล้วก็ทาริสเนี่ยเป็นทาริสเจาะครับ
ไปไง
ทาริสเจาะก็คือทาริส Whispering Demon ของ Deviling อาวุธเนี่ยคุณก็ใส่โลล่าไปปกติโลล่าคุณเพียงพออยู่แล้วจากอาวุธที่ตีบวก การ์ดก็ใส่การ์ด Final Piece Damage Bonus เหมือนกันทั้งหัวแล้วก็ประดับส่วนอาวุธใส่การ์ดที่เป็นธาตุพิษครับแล้วก็
ครับ
ออฟอิสลูดเป็นออฟพิษครับคุณก็จะโซดิทอยเยอร์แบบ
เท่าไหร่
ทีเดียวกระเด้งฮะแค่นั้นเอง
ไอตัวเก่าที่มันใช้อยู่ขายทิ้งมาขายกูเนี่ย
โอ้อันเก่ามึงอย่าไปนั่งเลยกูจะคว่ำสิบสองที
อย่างไอเฮียบุ๊กนะ
พ่อค้า skill ว่าจะจบ strength ทั้งตัวตามงบคน plan ใส่การ์ดฟ้าอะไรดี
ไอ้เก้าอี้นะ
ก็ใส่การ์ดฟ้าเป็น
อ่านั้น
มาดุกกับมารินสเฟียเหมือนกัน
ที่ไหนวะ
เก้าอี้เก้าอี้
เก้าอี้โซฟา
เก้าอี้
เล่นพาสมุดปูซับอยากเพิ่มเลือดโดยที่ค่าลดไล่และแรงฮิวไม่ลด มีทางเดียวคือออฟแมวผมคิดถูกไหมครับ ออฟแมวมันต้องออฟอยู่แล้วครับทีนี้พอคุณออฟแมวแล้วพอคุณออฟแมวเนี่ยคือออฟแมวเนี่ยคุณมีทางเลือกสองอย่างก็คือออฟแมวอินกับออฟแมววิทไง แค่นั้นเอง คนที่สไลด์ลื่นตอนให้ดาวนั่นคุณไม่ใช่ <laughs> ผมเอาหน้าไปแปะเฉยๆครับ เลเวลมีผลต่อ damage ไหมนิดเดียวครับนิดเดียว นิดเนี่ยนิดนึง
มีออฟ เล่นไปเลยเล่นไปเลยครับเล่นไปเลยออฟเล่นนะ กู
กูเล่นเลนไหนเนี่ย
ขอดูชื่อพานาเซีย พี วี พี หน่อยพานาเซีย พี วี พี แบบพานาเซียปกติก็เหมือนกันฮะ
ไม่ใช่มัน
ใช้อันเดียวกัน
เออ
อ่ะ เรื่องไหนดี เริ่มว่างแล้วเรื่องไหนดีอ๋อ เรื่อง คีกับเจาะอ่ะ วงให้จบอ่ะ คีกับเจาะเนี่ยจะมี
ปองนั่นเป็นคอฟเลนเพื่อนกูเล่น
อืม ไปเรื่องไหนดี
กูอยู่กับปองนั่นแหละ
ตอบคำถามคีกับเจาะ
เพื่อนโหดอยู่แล้วแบงค์รู้
ตอบคำถามคีกับเจาะ เอาให้เคลียร์ คำถามหลายคำถามน่าสนใจครับแล้วก็เป็นคำถามที่ถูกแล้วก็เป็นคำถามที่ถูกในมุมมองของผมด้วยแล้วก็มุมมองของเขาด้วยที่แย้งมาผมขอบคุณมากครับสำหรับคำถามที่คุยกันเช่นอะไรเช่น คำถามที่หนึ่งที่ผมที่ผมไม่ได้เปิดสคริปต์นะก็คือมีคนบอกว่า ควรจะเอาสัตว์เลี้ยงลงมาด้วย เอ่อ จริงๆแล้วก็เป็นความคิดที่ถูกครับควรจะเอาสัตว์เลี้ยงมาด้วยซึ่งสัตว์เลี้ยง end game ของใส่คริ มันก็มีอยู่สองตัว
เอาล่ะ
ถ้า
เออการกดยับ
หมายังไม่วิวัฒนาการหมา จะดีเอ้ยถ้าหมาวิวัฒนาการแล้วหมาจะดีกับสไนคริที่สุด
ร้อง
รองลงมาก็คือลิง สามดาวที่ยังไม่วิวัฒนาการ ส่วน
คือคน
อะไรที่ดีกับเจาะก็คือหมาเช่นกัน
สงคราม
ถึงแม้หมาจะยังไม่วิวัฒนาการหมาก็ก็ดีเหมือนกันกับเจาะ โอเค
แรงอะ
เรื่องนี้ขอบคุณมากครับฉะนั้นเนี่ยแต่ผมก็จะวนกลับมาที่เดิมว่า เออ คุณไม่สามารถที่จะบิวตามได้เหมือนกับบิวของเฮียบอยหรอก แล้วก็มีคนถามว่าทำไมไม่ใส่คลิเพิ่มเพราะว่าคลิดูน้อยผมก็จะบอกว่าในคลิป ที่เมื่อวานเราทำไปเนี่ยมันมีการลองโดยใช้การ์ดมิเทจเพิ่มแล้ว ก็คือเปลี่ยนจากเดวิลลิ่งอันนึงออกเป็นใส่การ์ดมิเทจอันนึงผลก็คือ damage เพิ่มขึ้นจริงครับแต่ก็ยังน้อยกว่าสายเจาะอยู่ดีแล้วก็จะมีคนที่บอกว่า ให้เอา multi firing ออกเพราะว่าในชีวิตจริงไม่มีใครไปยืน จูบปากบอสอย่างนั้นหรอกคำตอบคือมีครับก็คือกูแล้วก็พี่ชายกูนั่นเอง ที่ยังไปยืนจูบปากบอส แล้วก็บอกว่าแต่ว่าคนอื่นๆที่เขางบน้อยเนี่ยเขาก็ไปยืนจูบปากบอสไม่ได้ถูกต้องครับ คนอื่นๆที่ยืนจูบปากบอสไม่ได้ผมก็เลยเอาลองเอา multi firing ออกคำตอบคือก็ damage เท่ากับ cri ซึ่งก็วนมาเรื่องเดิมว่าถ้าคุณเล่นสายเจาะและ damage สายเจาะเท่ากับสาย cri แล้วคุณจะเล่นสาย cri ทำไมเพราะว่าคุณไม่มีทางเล่นสาย cri แล้วบิวได้เท่ากับตัวพี่ชายผมอยู่แล้วเพราะว่าคุณต้องใส่ final cri เพิ่มเพื่อให้ตัวเอง cri พี่ชายผมต้องทำ cri ถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปลายๆถึงจะทำให้ damage cri บ่อยๆแล้วรู้สึกว่า คุณค่าที่ยิงบอสไม่ลดลง โดยที่เขาก็ต้องถอดการ์ด Deviling ออกหนึ่งใบด้วยนะ อ่ะ ฉะนั้นคุณไม่มีทางที่จะใส่ประดับฟ้า สองอันแล้วใส่ทาริสแล้วจะชี้เต็มเหนียวได้แน่นอน คุณต้องถอดไปใส่ประดับขาวอันนึง ซึ่งประดับขาวอันนึงกับประดับฟ้าอันนึง ถ้าออฟแมวแบบเต็มๆแล้ว ก็ประดับฟ้าก็ต้องแรงกว่า อันนี้ผมว่าทุกคนไม่น่าจะเถียงกัน แล้วมีอะไรอีก เออ
รีบเกิน
ไหนว่า เออช่างแม่งอ่ะ ขี้เกียจตอบละ อยากถามแล้วก็ถามมาแล้วกัน แล้วก็บอกว่าอีกอันนึงที่ผมได้เห็นก็คือ ผมไม่ควรไปลองยิงกบ
เป็นบาร์ปุ่มเดียวใช่ไหมที่มัน
ผมควรไปลองยิงออกลอด เพราะว่า
ตัวอัพสกิล
ออกลอดเนี่ยค่า anti crit มันน้อยกว่า ผมก็จะบอกว่าในชีวิตจริงคุณเลือกยิง monster ไม่ได้หรอก ว่าเอ้ย ตัวนี้ฉันจะไปยิงออกลอดนะ ฉันเปลี่ยนเป็นสายคีดีกว่า